ยังยังไงก็
ตีอะไรแล้วเพื่อน
โอ้ยเที่ยงคืนสี่สิบสี่เพื่อน
เราต้องไปปีนเขาเมื่อไหร่
ตีสี่ ตีสี่เพื่อน
แล้วทำไมเรายังไม่นอนเพื่อน
นอนไม่หลับเพราะน้อง
เรื่องเสียวๆของน้องหมิง เที่ยงคืนแล้วนะ เราต้องนอนเพื่อน นอนได้เลยไอ้เหี้ย เจอกันตอนเช้ากี่โมงครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนตื่นเช้าไปครับบ๊ายบาย ตื่นได้แล้วเพื่อน ตื่นเถอะชาวไทยอย่าหลับไหนอยู่คือ คุณทำอะไรครับคุณเอ
กีฬา
<laughs> คุณจะไปวิ่งเหรอ วิ่งกับพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนครับเดี๋ยวไปเจอที่นู่นแล้ว ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราจะไปขึ้นเขานะครับวันนี้
เขาอะไรเขาอะไร
เขาเรียกว่าเขาอะไรแล้ว
เขาอะไรเขาอะไร
เขาเขา
เขารัก
ไม่รักเรา
เขารักกันใช่ไหม
เขารักกัน
แล้วทำไมเขาไม่รักเรา เพราะมึงมันน่าไงสัตว์
นี่เราจะเปิดรายการกันเลยไหมครับ
เปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เปิดรายการเหรอ
เปิด เปิดเรื่องเสียว ใครจะนอนลง
เขามาแล้ว
เพิ่งมาเหรอครับ ขึ้นมาเหรอครับ ขึ้นมาเหรอครับ
ครับครับครับ
ขึ้นมาเหรอครับ น่ารักจริงๆเลยคนนี้
น่ารักแม่
กูด่าแม่กูเย็นแม่สี่สหายคล้ายจะเป็นลม
มีสายหน้ามือสังงัด
กูเอ็นแล้วนะ
อ้าว
เอ็นนี่เกียวว่าง
คุณเดือดอะไรขนาดนี้
เอ็นมันเกียวว่าง
คนดีคนดูไอ้เหี้ยไหนนับตีอะไร
นัดตีสี่
แล้วไปตีอะไร
ตีห้าวันนี้เราจะไปไหนกัน เพราะกูก็ไม่รู้ว่าไปไหนกัน
เอ้าแล้วมึงคนเตรียมแผนไอ้สัตว์ โอเคครับเดี๋ยว
กูยอมตื่นตี
ไปเรื่อยๆครับไปถึงที่จุดหมายเดี๋ยวเราก็ถ่ายเองครับแป๊บ
Gonna paint our wagon, gonna paint it good. We ain't bragging, we're gonna coat that wood.
ทำอะไรครับเนี่ย อืม
เมื่อกี้ไอ้ปาล์มทิ้งเมื่อกี้ไม่ได้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งใส่ซอส
ซอสอะไรครับ
ซอสมะเขือเทศกูมาทำเหี้ยอะไรมะเขือเทศสุดยอดไม่เข้ากันเลยกูรู้สึกผิดหรอกกูเดินไปทิ้งขยะเมื่อกี้ประตูมันเปิดแต่กูไม่ได้เข้าไป
อืม
กูรู้สึกบาปไงไม่รู้
อืมไอ้เหี้ยมึงดูเลยไอ้สัตว์อืมไอ้สัตว์
กูกำลังเล่นมุกอืมไอ้สัตว์ไม่รู้ตัดกี่มุกแล้วของกู
อืมไอ้เหี้ยอืมนึกว่าโอโม่ไอ้สัตว์ขาวจั๊วที่หมาย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ ข้าวเหนียวหมูปิ้งกินกับซอสมะเขือเทศแม่งมึงนี่โคตร footage มืออาชีพเลย ดูดูหน้าจริงจังขนาดไหนเขาเรียกว่า footage มือหนึ่ง
ได้มือหนึ่งอ่ะ
ขาด
ไอ้ตามโชว์เวลาก่อนไอ้ดังครับ
อืมจะตายไหมมึง
อยากตายกันไหมล่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
ตอนขับรถเหรอ
รักจะสองยาว
ตกลงได้ยังกูหลับมันเนี่ย เขาไม่รักกันแล้ว มึงเป็นอะไรกัน ไปเลยไปเลย ไปบ้าน
เนี่ยไปรถเยอะจังวะ
อ๋อ
รถบินเขาเยอะขนาดนี้เหรอ
เขามานอนดูโอ้รถอืมนึกว่าขายรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรามาถึงเขาเรียบร้อย
มาแล้วเขากำลังฮิตเลย
มากำลังตอนเขารักกัน
รักกัน
อืมเศร้าเลยกูเหี้ย เจ็บแทงใจดำ
โอเคครับลงก่อนลงก่อนตอนนี้เราถึงเขา
ใจเย็นอย่าเพิ่งเกินใจเย็น
เขาไข่ดอก
เดี๋ยวแม่สามบ้านเลยไอ้เหี้ยต่อไป
เราก็อยู่เมือง
คนบ้านเดียว
คนบ้านเดียวกันครับ
พูดใต้นี่คนบ้านเดียว
คนตาย
เฮ้ยไป
วัดไข้วัดไข้ครับ เก้าห้าเต็มถัง
ตามสองจุดสี่
ตูด
อะไรมึงเป็นโควิด ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขา
สัมผัสได้อยู่ มันขึ้นไปไหนกันนะ
โควิดมีแต่
อย่าอย่าลืมถอดหน้ากากออกจากบ้านนะครับ และอย่าลืมกินแอลกอฮอล์
ไอ้เหี้ย
เขากำลังฮิตกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนี่นี่เขาเขามีเขามีเขามีบอกอยู่เวลาเดินยังไงให้มันเหนื่อยถ่ายกูหน่อยเวลาเขาเดินเรื่อยๆทำนี้ก่อนทำที่ตูดแล้วก็เดินไป
มึงทำดียังมึงทำดี
เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ทุกอย่าง
เหนื่อยแล้วแต่กู ดังไปแล้วคนหนึ่ง
กูไปแล้ว
แค่หน้าเป็นดอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกบอกแล้วให้ใส่รองเท้ามีดอกวะ
โอ้ยโรงพยาบาล โอ้ ทางชันมาก
ทำไมกูรู้สึกเหมือน
โอ้ยกูเหนื่อย
ให้ไหมมากูถือให้
เอาถือกูหน่อย
ไอ้เหี้ยตอนนี้กำลัง เดินขึ้นเขา เอาเร็วนี่ครึ่งทางแล้วกูปีนขึ้นไปเก็บ footage ข้างบนเหรอ
โอ้ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆตอนนี้อีกกล้องนึง อยู่กับน้องเจ สุดจัดประบอกใช่ไหมเพื่อน
แข็งแรงจังวะไอ้เหี้ยนะ
เหี้ย
เอาไปขายต่อด้านบน
กูยอมใจมึงจริงๆโอ้โห ไม่ไหว กูขอโทษ
เอารีบขึ้นมาเร็ว ไอเอยังโดนไม่หมดแรงเท่าพวกมึงอ่ะ ไอเชี่ยนารูโตะวิ่งขึ้นมาแล้วตัวนึง
สุดตรงนี้เลย
กูถือกล้องสั่นไปหมดแล้ว นี่ไม่สิ่งที่มึงต้องการ อุ้ยปั๊มปั๊มทะเลหมอก
ตอนนี้คนอื่นเขา ก็โอ้ย อยู่ด้วยกันละ กู จะตายแล้ว
ไอ้ชาย
ช่วยกูด้วย แล้วตากล้องกูไปไหนแล้ว
รู้สึกไงบ้างพี่
รู้สึกเหนื่อยมากเลย
หลังจากนี้การขึ้นเขาครั้งนี้มันทำให้เราอยากเล่นบาสอ๋อขอบคุณครับแย่เข้าไปในจมูก
โอ้
เขาเรียกว่า cotton bud เอาไว้ปัดหู
เออดีมากเลยไอ้เหี้ย
มุกใช่ไหมเนี่ย หน้ามืดจริงๆที่มาของคำว่าหน้ามืดของแท้
โอ้ยเขามีโดรนด้วย มึงมีถังพลาสติกไหม
ไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่เจาะออกไอ้ส้นตีน
ไอ้เหี้ยอะไรก๊อตอะ ไอ้บ้ามดูทางนู้นก่อนเลยอยากเก็บทะเลหมอก อย่าดมไหมครับอย่าดมไหม
อย่าดมไหมดมได้ ไปไปหาหมอชื่นใจใครไม่บอกเข้ามาพี่
<laughs> อย่าดมมันใหญ่
โอ้ไม่รู้เหรอ
โหคนรู้จัก
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเรียกกูไปเลย
คนโรงพยาบาลเรียกมึงเลย
อะไรที่ขาวๆว่ามองบ่อยๆได้หาย
น่ารักจริงๆพูดเขาให้คัตเติ้ลบัตรมาด้วยแค่หูเลย
โอ้ยเหี้ย ไอ้ดังไหม ตรงนี้เอาตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับพี่ก๊อตหันมาคุยกับกล้องสีไอ้สัตว์อยู่ที่พ่อ
ก้าวร้าวจัง
<laughs> ตอนนี้อยู่บนดอ
ดอย
โอ้ยไอ้ปาล์มอย่างสวย
อืมหมายถึงวิวเหรอ
นู่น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 ผู้หญิงเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาถือตากล้องมือหนึ่งครับ
อีกมือหนึ่งขาด
ขอบคุณ
สวยจริงๆเลยครับ
ลูก พี่รีบกันไปพี่มาตื่นเต้นไหมตอนนี้
เครื่องร้อน
เครื่องร้อนยังไงพี่
เป็นผู้ชายผมเกิดมาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกันอยากถามแม่มาก
มีแฟนไหมมีแฟนนะครับ
โอ้มีครับสองตัวที่บ้าน
อืมแฟนนะครับ
พัดลมนี่แหละไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง
ไม่ไหวนี่ก็คือเราอยากวิ่งไม่ไหวแล้ว
โอ้กูขึ้นไม่ไหวแล้วกูจะนอนแล้วเนี่ย โอ้ โอ้เลอะจ้องเลอะ อืมทำไมดำอย่างเงี้ย
เอาเกิดมาไม่ได้กินโอโม่
เฮ้ย
คุณบูลลี่นะเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่ครับ
ถือเข็มขัดมาเลยด้วยนะ
โอ้ไม่เกี่ยวแล้วกูไม่เกี่ยวแล้วกูไม่เกี่ยวกูไม่ ก็สปีด เอายังไง
เอาแล้วไอ้สัตว์
ถ่ายตอนไหนเนี่ย
พูดไปเลย
สวัสดีครับ ที ที ซี News ครับพวกผมดังคนเดิมสุธามาตายคอยตะลึงนะครับก๊อปไข่ใหม่แล้วเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเขาควนหม้อนะครับใช่ครับควนหน้าหม้อจริงๆวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนที่มาท่องเที่ยวที่นี่กันนะครับตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยนะครับ คุณใช้สีฟันสุดเลยนะครับ
อ๋อสูตรเกลือครับ
แต่มันไม่ลอย ที่ผายแล้วจะไปไงต่อลืมแล้วหมอเพียมุกมาด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาคัดใหม่คัดใหม่คัดใหม่
เทคสองครับ
เอาอย่างนี้
เอาเริ่มแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับคุณใช้สีฟันสุดเลยอะไรครับ
ใช้ขอบเขตครับ
จบไอ้เหี้ยฉีกมุกหมดแล้ว
มึงก็เล่นไปเลยเหี้ยอะไรมามึงก็บอกเลยสุดไอ้สัตว์
โอ้ฉีก โอ้ฉีก
สมแล้วที่เป็นบัญชี
เข้าใหม่ใหม่สัมภาษณ์ดีๆไอ้สัตว์เอา
คุณใช้สีฟันสูตรเอาไปไหนแล้วเนี่ย คุณใช้สีฟันสูตรอะไรครับ
อ๋อใช้เกลือครับ
แค่เกลือก็ยังไม่พอครับต้องใช้นี่ครับยาสีฟันดาขี้ครับใช้กี่ทีก็กินเหมือนขี้
ว่ามันเกี่ยวกับปากเลยไม่ได้เกี่ยว
โดดแม่งเลยสัตว์
ใจร้อน
สัมภาษณ์คนเดียวยังไม่เพียงพอครับเราจะมาสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงที่มาเที่ยวครั้งนี้ครับ
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยครับไม่คิดว่าจะ
โอเคครับสัมภาษณ์จบแล้วกลับเลยครับ
ไม่มีอะไร
อย่าตัดมุกไอ้สัตว์ให้มันพูดให้กูไปเป็นไอ้นั่นเอง
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาท
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ถ่ายกูไอ้เหี้ย
โอเคครับ มุกเดียวกูเลยนี่
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนอีกหนึ่งคนครับเมื่อกี้ทีมงานไม่พร้อม
ไม่ทราบว่าคุณ
ไม่ใช่ผมถามคุณครับผมมาถามคุณจุดชมวิวที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สวยดีนะครับไม่คิดว่าจะนัดกันตีสี่แต่จะมากันตีห้าเขาอาจจะมีธุระส่วนตัวก็น่าจะไม่มีนะเฮียมึงอะพิธีกรตื่นสายไอ้ส้นตีน เมื่อคืนบอกกูอย่างดี
มึงเอาบรรยากาศด้านบน
ไม่ได้ให้มาบน
เนี่ยมันเป็นภาคใต้นะไม่คิดว่าจะมีทะเลหมอกสวยๆแบบนี้เขาเพิ่งค้นพบไอ้เขานี้เป็นครั้งแรกจุดท่องเที่ยว
เขาไม่รักมึงหรอก
เขาไม่รักมึง
ไอ้สัตว์เขาไม่รักมึงหรอก สุดท้ายขอตอบว่า
โอ้โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูบอกแล้วช่วยกูด้วย
กูก็คิดว่ามันเล่นมุก
กูไม่ได้มุกกูบอกแล้วของจริงเอาไม่ช่วยกูอีกไอ้เหี้ย
ของดีไอ้สัตว์
เออ อ่ะแล้ว เดี๋ยวกูจะอัดหน้ามึงด้วยไอ้เหี้ย
เห็นที่ตรงนั้นมันเป็นของพ่อกู เออกูไว้เด็ดหญ้าเล่น
เด็ดหญ้าเล่น
ตรงนั้นนั่นตรงนั้นหมดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะอย่าบ้าไอ้สัตว์ตรงนู้นเลยนู้นตรงนั้นไหมนั่นที่ดินพ่อกู
ที่ก้อนเมฆนั่นเหรอ
พ่อกูซื้อทับพ่อมึงที
แล้วแล้วพ่อมึง
แต่ว่าไปก็เกิดมาแล้วอาภัพมาก
ทำไมวะ
เกิดมาไม่เคยเป็นหนี้เกิดมาไม่ได้ใช้เงินกูช้อปปิ้งเท่าไหร่เท่าไหร่เงินก็ไม่เคยหมดกูเบื่อเบื่อ
เฮ้ยตัวนั้นมาเหนือว่ะ
เสื้อที่กูใส่นี่ไหม
เออ
กูไปซื้อจากห้างมาแล้วเว้ยแรกๆเขาไม่ขายกูกูซื้อทั้งร้านเลย
อืม
แบบกู
กี่บาทวะ
ร้านนั้นเป็นของกูเท่าไหร่
โอ้ยอย่านานเพื่อนกูเมื่อย
ซื้อไปเก็บเงินเพื่อได้เสื้อตัวนี้
โอ้โหเศษเงินด้วยเสื้อตัวนี้กูเลยกูซื้อจากอเมริกาใต้มึงรู้ไหมเขาผลิตจากญี่ปุ่นแต่ว่าไปขายที่อเมริกาใต้ ณปัจจุบันเนี้ยพ่อกูยอมซื้อเครื่องบินอ่ะเสื้อตัวเนี้ยให้กู
โอ้ลูกเกี่ยวเลยกับเสื้อมึงวะกูกลับบ้านเลยเฮ้ยเอ้ย
มึงรู้ไหมนากาที่พ่อกูใส่อะ
ยืมเพื่อนมาใช่ไหม
ยืมเพื่อนมา
นั่นไงเพื่อนตายด้วยกูรู้กูรู้กลับแล้วไอ้เหี้ยกลับแล้ว
เอไปไหนกูจะกลับแล้วเอไปไหน
ตอนนี้เหลือแค่หาเอ
คนเยอะมาก
กุญแจรถเออยู่ที่ใคร
อยู่ที่ก๊อตช่างหวยเอ
ไอเอหายตัวไปภารกิจตามล่าเอเรา โอ้ อืม
มึงกลับไปไหน เฮ้ย
อืมอืมอร่อย เนี่ยอยู่ดีมีคนเดินมาถามโอ้พี่พี่ถ่ายคลิปลง channel อะไรพี่ มึงจะพูดว่าอะไร
จำชม
กูละเครียดเลย อะไรนะอะไร
ไม่มีเดี๋ยวกูโดนต่อย ครับไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวครับตบไปแล้วเดี๋ยวตบอย่างเดียวไม่พอต่อยมันด้วย
ไอ้เหี้ยเอไปไหนวะถั่วมัน
มึงก็โทรหามันดี
โอเคโลก
ไม่ไม่กูขอได้ไหม
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายพวกกู
กูรอพวกมึงอยู่นี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่เฮ้ยไม่ต้องมารัก
โอ้ โอ้
กลับบ้าน
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ยาวเลยถามเขาดูถามมีน้ำไหมครับผมขอน้ำใจก็ได้พี่
แดกอร่อยอยู่เลย
พี่ครับผมผมขอน้ำใจได้ไหมพี่
พ่อค้าจะกระทืบ
บอกค้าจะกระทืบกูแล้ว ผมขอโทษ เดี๋ยวผมคืนเดี๋ยวผมคืนผมคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์สวมรอยเก่งส้นตีน
เขาเป็นสปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์พ่อของโค้ก
ในกล้องไม่โคตรหล่อเลยครับมาดูของจริงครับผีเปรตดีนี่เอง
โอเลยครับ ได้เวลากลับบ้านเราจะอยู่ไม่นาน โอ้ละเนาะ สัตว์บอกให้กูลงมา
เฮีย
รองเท้าไปเชื่ออุ้ยเมื่อกี้มันมาก
เมื่อกี้มันมาก
บอกว่าอย่า การลงไปด้วย
ตอนขึ้นยังทุลักทุเลเลยเฮียตอนลงทุลักทุเลกว่าอีก
ถ้าเราลื่นก็ลื่นไปด้วยกัน
มึงเดินลำบาก
ดูคนเลเวลเก้าสิบเก้าลงลวนเขา
พูดว่าอะไรวะ ระมัดระวัง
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 ระวัดระวัง
ห้ามกูด้วย
ทำบันไดเหี้ยเมื่อเพื่อนกูลื่น ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูอีกวิธีหน่อย เลเวลเก้าสิบเก้าในการลงเขา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อืม
เออเหี้ย
มึงสนุกเนาะขอถามอะไรอย่างนะ มึงแขวนหลวงพ่ออะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ต้องเตงไง
ได้จะได้เฮ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วนี่
ไอ้ก้อนมัน drop ไงกูก็เลยต้องพัฒนา
กูก็ drop เหมือนกันเมื่อกี้กูเกือบ drop ไปข้างล่างแล้ว เห็นเขาทำกันลองกระโดดลงไปด้านล่างดิ
ใครเขาทำกันไม่เข้าใจ
กูเห็นไม่รู้ว่าคนที่กระโดดนั้นตายยัง
เจอคลิปใหม่มั้งยัง
ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่ลงด้วย เอาเพื่อน
ลื่นแบบมี step ลื่นแบบมีสไตล์
มึงก็บอกเขาดิ
หล่อไหมก็โชว์ความหล่อดิ
ไอ้ไอ้ปาล์มไปไหน
ขาวเหี้ยแม่
เพื่อนผม เกือบตายแล้วใช่ไหมเพื่อน
ตายเลยไม่ใช่เกือบตายครับโชว์ให้เด็กมันดู
เฮ้ยมาห้ากับสี่ว่ะโทรหาเอดิโทรหาเอ พูดนู่นพูดปุ๊บมาปั๊บเลยสัตว์บุรุษคนนั้นอยู่นู้นเขาทำอะไรอยู่เดียววะ
สัตว์เอ้ยตายเหี้ย
ดูหน้าเขาดูหน้าเขาที่เดินมา บุรุษคนนั้นเขามาทำอะไรครับ บังหาพ่อมึง
วาย
โน่โน่มาอย่าง
ด่ามันเหรอด่ามึงเนี่ยไอ้ตากล้องไอ้โง่ หยอกไปไหนมา
คุณไปไหนมา
ไปไหนมา
จะแจ้งแล้วว่ามึงหายไปเรื่องของมึง
ลงไปด้านล่าง
เออกูลงจากทางลัดมึงดีดเหรอ ไม่ดีกูร้อน
กลับกันก่อนดีกว่าไปหาอะไรกิน
เหม็น
ใจมึง
กลับบ้านเหรอ
เขาเขาลิงเหรอ
บ้านเหรอ
ไปต่อยกับลิง
ไอ้ลิงเหรอ กลับบ้านเลยครับไม่มีอะไรถ่ายครับ อย่าลืมนะครับโลกนี้มีอะไรที่เราไม่รู้และไม่รู้กูคุยกับใครวะเนี่ยที่นี่มีอะไรที่เราไม่รู้และไม่รู้อีกมากมาย ก็ไม่รู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้จะมีอย่างนี้ต่อไหม สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ ตัดจบคลิปตัดจบ
กลับบ้านเลย
ไปคนเดียวดีกว่าไอ้สัตว์เหนื่อย จะตายเหี้ย